สวัสดีครับ ผมจะพามาดูขั้นตอนการทำครัวซองยักษ์นะครับ ตอนนี้อยู่ในตู้ proof เรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้ proof เนี่ยจะเป็นตู้ที่หมักให้ตัวยีสต์เขาบวมทำงานนะครับ ตอนนี้หมักเรียบร้อยได้ที่แล้ว เราจะมาสเปรย์ไข่แล้วก็พร้อมอบนะครับ นี่จะเป็นครัวซองยักษ์จะไซส์เท่านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นครัวซองธรรมดานะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาสเปรย์ไข่นะครับ เพื่อที่จะให้ผิวเขาเงาสวยงามนะครับ ตอนนี้เราสเปรย์เสร็จแล้วนะครับ ผิวจะดูเงาสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราอบออกมาแล้วจะยิ่งเงาสวยงามสีเหลืองทองนะครับผมตอนนี้ก็เข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันตอนที่อบเสร็จนะครับ ว่าจะตัวใหญ่หรือว่าสวยงามแค่ไหนครับผมตอนนี้ครัวซองยักษ์เราออกจากเตาอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สีสวยเงางดงามมากนะครับ ต่อไปนี้เราจะทำตัวนี้เป็นไส้ดาร์กช็อกโกแลตครัวซองยักษ์ ผมจะเริ่มจากการเจาะรูที่จะ fill ไส้ก่อนนะครับ ครับ เจาะให้หลายๆโซนเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้ากัดเข้าไปคำแรกได้รสของตัวไส้เลยครับผม ต่อไปเราก็จะ fill ไส้ตัวไส้ดาร์กช็อกโกแลตเรา ตัวนี้เราใช้ดาร์กช็อกโกแลตหมดนี่เลยนะครับ ต่อหนึ่งชิ้น โอเค ผมเริ่มจากตรงกลางก่อนเลยทุกๆชิ้นเนี่ยเราต้องแบบพิถีพิถันมากๆครับ เพราะว่าอยากจะให้คุณลูกค้าได้คุณภาพที่ดีที่สุดไป เราต้องดูหมดเลยว่าเอ้ย ไส้ส่วนนี้ ชิ้นนี้มีตรงนี้หรือยังตรงนี้หรือยังอะไรเงี้ยครับ ทุกๆส่วนต้องมีไส้หมดครับ มันเทียบเท่าประมาณ ยี่สิบห้า ชิ้นของครัวซองปกติ ที่ร้านขาย เผื่อใครสนใจไป จัดงานวันเกิดหรืออะไรได้เลย โอกาสพิเศษเซอร์ไพรส์แฟนหรืออะไรต่างๆ อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศก็ลองครัวซองตัวนี้ได้นะครับ ระยะเวลาในการ pre-order ตัวนี้จะประมาณ สามถึงห้า วัน เพราะว่า เราทำวันหนึ่งอะปริมาณไม่ได้เยอะ ตอนนี้รสชาติที่มีให้เลือกตอนนี้ของครัวซองยักษ์จะมีครัวซอง original ครัวซองแฮมชีสแล้วก็ครัวซองช็อกโกแลตที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการทาตัวแต่ง decoration ด้านหน้าครับ ทาตัวช็อกโกแลตนะครับ ตอนนี้เรามาตรวจความเรียบร้อยกันนะครับ ก็ ต่อไปตัวนี้ เป็นช็อกโกแลต decoration ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลต decoration ที่เรา เอาตัวโวโรนาที่เขาเป็นเม็ดๆอย่างนี้ มา temper แล้วก็ทำไซส์ใหญ่ขึ้นมาเองนะครับ เพื่อที่จะให้ดูอลังการ ตัวนี้ใช้เวลาทำนานมากนะ temper tempering ใช้เวลาทำนานมากๆ ตกแต่งด้วยแผ่นทอง gold leaf ที่เรา เป็น food grade นะครับ สำหรับคนที่อยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ก็เรียนเชิญมาออเดอร์ได้นะครับ ตัวนี้ครัวซองยักษ์ตัวนี้ไม่มีในระบบ Drive Thru ต้อง Pre-order สั่งจองเข้ามาเท่านั้นนะครับ ประมาณ สามถึงห้า วัน ลูกค้าที่มาซื้อครัวซองไซส์ปกติก็ Drive Thru เข้ามาได้เลยนะครับ วันธรรมดารอไม่นานประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถ้าเสาร์อาทิตย์จะรอนานนิดนึงนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัยจากโควิดนะครับ